โฟล์กตู้ คาราเวล ปีหนึ่งศูนย์ เครื่องดีเซล เทอร์โบ สองจุดศูนย์ ตัวใหม่ นะครับ รถเข้าใหม่เลยนะครับ คันใหญ่มากเกิน เกินกล้องจะถ่ายครบ <laughs> คันโคตรใหญ่เลย นะครับ เป็นรถตู้คันเดียวใน เต็นท์เลยนะ ไม่มีแล้วรถตู้ขายเกลี้ยงเลย คันนี้มาใหม่เลย คันเดียวในเต็นท์นะครับ ดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ปีหนึ่งศูนย์นะ ไปดูข้างหน้ากัน ครับเป็นไง สวยไหม เบาะสวยอยู่นะครับ ขาย ถูกๆรับสงกรานต์ นะครับ ขายถูกๆรับสงกรานต์ นะจ๊ะ สวยไหม โอ้ย สวยเลยเห็นไหม ขายถูกๆรับสงกรานต์ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกสุดในเว็บ นะครับ มาดูกันได้ ยางใหม่ เครื่องเกียร์ เช็คหมดแล้วนะครับ ทำมาหมดแล้ว แสนกว่าบาท <laughs> เครื่องเกียร์ทำมาหมดแล้ว พร้อมใช้ ไปยาวๆ อีก แปดหมื่น โลสบายๆ นะจ๊ะ มาดูกันได้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปีหนึ่งศูนย์ คาราเวล ดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ เครื่องตัวใหม่แล้ว นะจ๊ะ Honda ซี อาร์ วี ปี สองพันสิบเอ็ด เข้าใหม่ เข้าใหม่ สามแสนสองหมื่น บาท นะครับ สามแสนสองหมื่น บาท มาดูกันได้ ปีสิบเอ็ดไม่ได้เชนนะ เป็นไงสวยไหม ปีสิบเอ็ดไม่ได้เชน นะครับ มาดูกันได้ สวยๆ เดิมๆ แม็กเดิมหมด นะครับ ยางดีอยู่ ยางสวยอยู่ เอส ยู วี มีเยอะเลยเนี่ย อันนี้ก็ยังอยู่เนี่ย สามแสนกว่าบาท วิท แวน ห้าประตู สองแสนสอง คันนี้ ก่อนไม่ได้เชน ปีศูนย์แปด สองแสนแปด นะ ยังอยู่ ยังอยู่ มาดูกันได้ รถ เอส ยู วี เราเยอะ นะจ๊ะ อ่ะ วันนี้ถ่ายเต็มคันให้ดูกัน Toyota Wish Q Limited สีทอง ศูนย์สี่ ผ่อนได้นะ เนี่ย ผ่อนได้ Q Limited ศูนย์สี่ Sunroof เบาะหนัง เอ บี เอส Airbag มีครบ ยางใหม่เบาะ สวย แม็กสวย รถ เพื่อนเฮียเอง รถสวยไม่ช้ำ ขับน้อยแสนกว่าโลมีที่ไหน เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง ไม่เคยแก๊สเลย นี่กุญแจรีโมทอยู่ครบ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยแสนโลอ่ะทำหาที่ไหนวะ เนี่ยเบาะเบาะหนังสวยเห็นไหมรถเพื่อนรถเพื่อนเฮียเขามีหลายคันไง โตโยต้าวิกเขาซื้อมาจอด <laughs> ไว้สิบกว่าปี ไม่แสนกว่าโล นะครับ รถไม่ช้ำไม่แก๊ส เปลี่ยนหมดแล้วยางแท่นเครื่อง บูทเบิร์ดอะไรดังๆเปลี่ยนให้หมดแล้ว นะครับวันนี้ขับดีเงียบกริบ นี่ซันรูฟ ซันรูฟนะครับ สวยพร้อมใช้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มสองแสน ขายสองแสนสองนะ มาดูกันได้มาดูกันได้ อ้าวมา update stock กันดีกว่า บี เอ็ม เอ็กซ์ สาม สองเบนซิน สองจุดห้า ขับสี่ ศูนย์ปีศูนย์เจ็ดนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปีศูนย์เจ็ดนะเบนซิน ซี อาร์ วี สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับปีศูนย์เจ็ด สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Ford Fiesta สีแดงห้าประตู เท่าไหร่นะ Fiesta S หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท Captiva ดีเซล ปีสิบสี่ ขับสี่นะ ดีเซลนะ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ Ford ปีสิบสี่ สองจุดสอง ออโต้ สี่ประตู ตัวสูง Hi-Rider สามแสนเก้าหมื่น บาท ปีหนึ่งหก ขับสี่ สามจุดสอง ออโต้ ขับสี่นะจ๊ะ เท่าไหร่นะ Wildtrak หกแสนเจ็ดหมื่นบาท Ford Territory ดีเซล สองจุดเจ็ด สวยไหมเข้าใหม่เข้าใหม่ ขับสี่ด้วยนะ <coughs> เท่าไหร่นะ สี่แสนห้าหมื่นบาทนะครับ ปีหนึ่งสาม ปีศูนย์เก้า อี สองร้อย เบนซิน ปีศูนย์เก้า ปีศูนย์เก้า สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ซี สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี หลังคาแก้ว ปีหนึ่งสี่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาท เบนซ์คูเป้ อี สองร้อย คูเป้ ดีเซล หลังคาดีเซล ซี ดี ไอ นะ สวย เซอร์วิสเรียบร้อย แปดแสนเก้าหมื่นบาท ฮุนไดแกรนด์โซนาต้า สามแสนห้าหมื่นบาท เอส สามห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี แอล นะครับ ตัว L ด้วย ตัวรอง เอ เอ็ม จี หลังคาเกะหลังคาซันรูฟ หกแสนเก้าหมื่นบาท เอส สองแปดศูนย์ เท่าไหร่นะ สองแสนเก้าหมื่นบาท ผ่อนได้นะพวกเนี้ย อันนี้เข้าใหม่ รีโว รีโว แคป สองจุดเจ็ด เอ้ย สองจุดสี่ J J ดีเซล สองจุดสี่ J Plus นะครับ แต่ว่าใส่แม็กมาให้แล้วนะใส่แม็กมาให้แล้ว มีคาริบอย สูง ตัวสูงให้ แคปเปิดได้ เกียร์ธรรมดา สองจุดสี่ ปี สองพันยี่สิบ นะจ๊ะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกๆนะจ๊ะ มาดูกันได้ จัดไฟแนนซ์ได้ สี่แสน กว่า เบอร์โย สามศูนย์เจ็ด ซีซี เท่าไหร่นะ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สเปซวากอน สองแสนห้า ปีศูนย์ห้า ปีศูนย์แปด สองแสนเก้า สีบลอนด์สวย เดิมๆ เบนซ์ สองแสนสองหมื่น บาท เอส สองแปดศูนย์ นะครับ ปีเก้าหก สองแสนสองหมื่น บาท ทะเบียนสวย โคโรล่า ไอทอล์ก ออโต้ แปดหมื่น บาท อันติด หนึ่งจุดหก แปดหมื่น บาท อีโคสปอร์ต ปีหนึ่งห้า ไทเทเนียม สวยๆ ออโต้ สองแสนแปดหมื่น บาท ฟอร์จูเนอร์ เบนซิน สองจุดเจ็ด ปีศูนย์เจ็ด สามแสนเจ็ดหมื่น บาท ออโต้นะ สองจุดเจ็ด สวย เดิมๆ สามแสนเจ็ดหมื่น บาท เอสติมา ปีศูนย์สี่ ประตูไฟฟ้าสองด้าน เท่าไหร่นะ ผ่อนได้นะ สามแสนสี่หมื่น บาท ประตูไฟฟ้าสองด้าน ฟอร์จูเนอร์ ดีเซล ขับสี่ ปีศูนย์เก้า ขับสี่ ปีศูนย์เก้า สามพัน ดีเซลนะ ออโต้ ขับสี่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เพิ่งมา วิท สองแสนกว่าบาท วิทนี่ ขายดีขายดี เบนซ์ เอส สองแปดศูนย์ สองแสนสองหมื่นบาท Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ ปีศูนย์สี่ผ่อนได้ จัดได้ สองแสนแปดหมื่นบาท เซนต้า ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองด้าน ตัวรองท็อป ห้าแสนสองหมื่นบาท นะครับ ปีหนึ่งแปด Ford Territory สีน้ำตาล ปีหนึ่งสามเหมือนกัน ดีเซล สองจุดเจ็ด ขับสี่ สี่แสนห้าหมื่นบาท แจ๊ส เท่าไหร่นะ สองแสนเจ็ดหมื่นบาท ปีหนึ่งหนึ่ง นะครับ เบาะซิ่ง มีดิฟฟี่ด้วย เบาะซิ่ง ออโต้นะ อันติสปีหนึ่งสอง สองแสนห้าหมื่นบาท ออโต้นะ หนึ่งจุดหก ออโต้ สองแสนห้าหมื่นบาท แต่ไฟแนนซ์ได้เต็มนะ คันนี้ ปีหนึ่งสอง เอส สี่ศูนย์ เหลือเท่าไหร่นะ เอส สี่ศูนย์ สองแสนสี่หมื่นบาท เอส สี่ศูนย์ ปีหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองแสนสี่หมื่นบาท อันนี้ก็แสนเก้า E สองแปดศูนย์ แสนเก้า ออโต้ เครื่องเดิม สวิฟ ปีหนึ่งศูนย์ ชุดแต่ง สปอยเลอร์ สเกิร์ต เต็มเต็ม เห็นไหม มีสเกิร์ต มีลิ้นหน้า เรียบร้อย สวย หายาก สองแสนสองหมื่นบาท ไง แจ่มไหม สเกิร์ตรอบคัน พิกันโต้ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท พิกันโต้ two-tone ด้วยนะ two-tone จากห้างนะ ไม่ได้แต่งนะ two-tone จากห้างลงเล่ม จัด จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ออโต้นะ คันนี้ ทะเบียน สองเจ็ดสาม two-tone แดง เฮ้ย ขาวแดงดำ นะจ๊ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท รถเข้าใหม่ วี ที ห้าสิบ Pro Thunder Auto สองจุดสอง ตัวสูง ปียี่สิบนะ รถกรุงเทพ รถกรุงเทพ ทะเบียนไม่ได้ย้าย กรุงเทพแท้ เก้ากอไก่ ปียี่สิบ จี พี เอส กล้องถอย เบาะหนัง สวยเดิมพร้อมใช้ รถใหม่ เก้าแสน กว่า มือสองเหลือ สี่เก้าเก้า โคตรถูก ยังไง สวยไหม สวยกิฟ มาดูกันได้ สีดำด้วย มาดูกันได้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัด บริการส่งรถทุกจังหวัดนะจ๊ะ วันโววันโวยังอยู่ สามแสนห้ายังอยู่ เอส แปดสิบ ปีหนึ่งสี่ หนึ่งจุดหก เทอร์โบออโต้ ยังอยู่นะจ๊ะ นาวาร่า เข้าใหม่เหมือนกัน ปียี่สิบ นาวาร่าคาลิเบอร์ตัวสูงสี่ประตูออโต้ มีแคลรี่บอยด้วย แคลรี่บอยก็หมื่นกว่าบาทแล้วเนี่ย ปียี่สิบ กล้องถอย กล้องสามหกศูนย์ จี พี เอส โอ้โห พูดออปชั่นซะเมื่อยเลย นี่เป็นไง ข้างในสวยไหม ข้างในสวย จี พี เอส วิทยุ เดิมหมดนะ วิทยุลงจากโรงงานเลย จากบริษัทเลย เบาะเบอะสวย นี่จ้ะ สี่เก้าเก้า สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัด นะครับ ส่งรถได้ทุกจังหวัด สวยไหม สวยรอบคัน อันนี้เปิดได้ปะ เออ คาริบอย สวยงาม นะ มาดูกันได้ update stock วีคอร์ส ปีหนึ่งเจ็ด สามพันออโต้นะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะจ๊ะ บี ที ห้าสิบ Pro Thunder ออโต้ด้วยนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูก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 รถเข้าใหม่ถูกถูก นาวาร่าเกียร์ธรรมดา นาวาร่าเกียร์ธรรมดา เท่าไหร่นะ สี่แสนหกหมื่น บาท บี ที ห้าสิบ Pro เกียร์ธรรมดา สี่แสนห้าหมื่น บาท สวยๆ ปีหนึ่งเจ็ด ปีหนึ่งแปด อันนี้ปีหนึ่งแปดเหมือนกัน หนึ่งเก้า อันนี้ปีหนึ่งเก้า ไททัน ไททัน ออโต้ ออโต้ ไททัน ออโต้ สี่ประตูออโต้ ปีสองพันยี่สิบ เจ็ดแสนสอง ถูกถูกไปเลย เจ็ดแสนสอง คันนี้อะไรนะ Highlander Highlander นะ Highlander แต่มันโหลดมานิดนึง ล้อยางใหม่ โหลดมานิดนึง เท่าไหร่นะ ห้าแสนห้า เออ ห้าแสนห้า ออโต้นะ สี่ประตูออโต้นะ ยกหน่อยก็เป็นเหมือนเดิม แล้วล้อยางสวยอยู่แล้วเนี่ย ล้อยางสวย เบนซ์ เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ ปีสิบสอง บูเทค เท่าไหร่นะ ล้านสี่ X Series แคป เกียร์ธรรมดา สองจุดห้า ดีเซล เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ <laughs> สี่แสนหก สวยๆ ฟรีดาวหมดนะพวกเนี้ย ฟรีดาว สู้ มอเตอร์โชว์รถใหม่ เบนซ์ เปิดประทุน สองล้านถ้วน โอเคป่ะ ลดมาสองแสน จากสองแสน สองล้านสองเหลือสองล้าน เป็นไง รถโหด รถโหด อเมร่า สี่แสนสองหมื่นบาท นะครับ ไททันบูทไปแล้ว อะไรอ่ะ เอ็ก วี แปดแสนห้า ปีสองพันยี่สิบ จี ที พี จี ที นะ ตัวใหม่ ตัวพิเศษ จี ที นะ ไม่ใช่ตัวธรรมดานะ มีลิ้น มีล้อ ชุดแต่ง นะครับ สปอยเลอร์รอบคัน นะครับ แพงกว่ารุ่นปกตินะ เบนซ์แวน เบนซ์แวนเท่าไหร่นะ แปดแสน ปลายปีจะเก้าแสนแล้ว ไม่มีรถ ไททัน ไททัน พลัส สี่ประตูออโต้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท นะครับ ปียังขาย คันที่แล้วขายไป ห้าแสนห้านะ ปีนี้เหลือ สี่แสนเก้าแล้ว สี่เก้าเก้า ไททันขับสี่ ห้าแสนเก้า ปาเจโร่สปอร์ต เก้าแสนแปดหมื่นบาท แต่ไฟแนนซ์ได้เต็มนะ สวยไหม สองจุดสี่ จี ที นะ ขับสอง เก้าแสนแปดหมื่นบาท เฮ้ย อะไรวะ สามสองศูนย์ ดี หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท สีดำ สวย กิ๊บกิ๊บ สวยกิ๊บกิ๊บ นะครับ ปีสองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ด้วย หนึ่งขอไข่ สองพันยี่สิบเอ็ด เออร์ติก้า สี่แสนแปดหมื่นพันบาทนะครับ ปียี่สิบ รถใหม่หน้าใหม่นะ หน้าปัจจุบัน เบนซ์ คูเป้ นะครับ หกแสนบาท เข้าใหม่ คาลิเบอร์ ออโต้ เท่าไหร่นะ สี่ประตูออโต้ ปีสองพันยี่สิบแปด เป็นสาม สามหกศูนย์นะ ขายอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันที่แล้วขายไป ห้าแสนห้าหมื่น ปรับลง ห้าหมื่น เลยนะ ถูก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  สวยๆ ถูกๆ เดิมๆ พร้อมใช้ สวิฟ เท่าไหร่นะ สี่แสนสองหมื่น บาท สวิฟ สี่แสนสองหมื่น บาท สวยๆ นะจ๊ะ ปีสองพันยี่สิบ สามสองศูนย์ ดี สีฟ้า น้ำเงิน สีนี้นี่ ชุดแต่ง M เหรอ ชุดแต่ง M เหรอ M Sport เหรอ สามสองศูนย์ ดี ปีสิบห้า นะจ๊ะ ปีสิบห้า สวยไหม M Sport M Sport เท่าไหร่นะ <laughs> ลืม เก้าแสนเก้าหมื่น บาท อ้าว มีลูกค้าฝากขาย Camry Hybrid ลูกค้าผมนี่แหละ เขาซื้อรถไปแล้วก็เขาจะเปลี่ยนรถนะ เขาฝากขาย Camry Hybrid นะครับ ดาว สามหมื่น ผ่อนประมาณ หมื่นสี่ กว่ากว่า สี่สิบเอ็ด งวด นะครับ รวมๆก็ ห้าแสนกว่าบาทนะครับ แทบก็คือไม่เสียดอกเบี้ย ปกติถ้าเกิดรุ่นนี้ ห้าแสนกว่า จัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยก็แสนกว่าบาทใช่ไหม ก็หกเกือบเจ็ดแสนนะ อันนี้ไม่เสียดอกเบี้ยเลย ผ่อนปกติเลย เหมือนได้รถใช้สบายๆ ไม่มีดอกเบี้ยนะ ใครสนใจก็มาติดต่อได้นะ โทรมาตามเบอร์ที่ลงไว้